กับภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันต่อเลยนะคะคุณผู้ฟังวันนี้อาจารย์จินนี่ของเรามีคำศัพท์เกี่ยวกับคำบอกรักคุณแม่นี่ใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะก็เลยนำมาฝากค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ Next week ในสัปดาห์หน้าค่ะ เราก็จะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะ We're gonna have a very special day อีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ เร็วจังเลยนะคะ ท่านผู้ฟังแป๊บแป๊บค่ะ ผ่านมาต้องเรียกได้ว่า ออกเกินครึ่งปีแล้ว เพราะว่าเดือนนี้คือเดือนสิงหาคมนะคะ ทีนี้ถึงวันแม่แล้วในภาษาอังกฤษเราอะค่ะ วันแม่เนี่ยคำว่าแม่จะเขียนได้หลายแบบนะคะ บางทีเราอาจจะไปเห็นเขาเขียนว่า mother mother M O T H E R ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินเขาเรียกคุณแม่ว่า mom mom M O M ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินเขาเรียกว่า mommy mommy M U M M Y ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ หรืออาจจะได้ยินเขาเรียกคุณแม่ว่า mom แต่สะกดด้วยตัว M U M ก็ได้เหมือนกันค่ะ วันจันทร์นี้จะถึงวันแม่อีกแล้วนะคะ จินก็เลยมีเป็นคำบอกรักคุณแม่ที่น่ารักน่ารักแล้วก็สั้นๆนะคะ ฝากไว้นะคะเผื่อเราจะเอาไปบอกรักคุณแม่กัน มาเริ่มคว้ากระดาษปากกาแล้วจดไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกเลยค่ะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Happy Mother's Day Happy Mother's Day สุขสันต์วันแม่นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังสังเกตนะคะ ในวันสำคัญหลายๆวันเนี่ย เอาคำที่ใช้อวยพรง่ายๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเราเติมคำว่า happy ไปข้างหน้าของวันวันนั้น อย่างอันนี้ก็คือสุขสันต์วันแม่ ก็เอาคำว่า happy มาไว้ข้างหน้าคำว่าวันแม่นะคะ ก็จะเป็น Happy Mother's Day Happy Mother's Day สมมุติว่าวันนี้เป็นวันพ่อก็จะเป็น Happy Father Day Happy Father Day วันนี้เป็นวันเด็กก็จะเป็น Happy Children Day Happy Children Day จำง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เตรียมมาจดประโยคต่อไปนะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ Thank you always, mother. Thank you always, mother. ขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะแม่ ขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยนะครับแม่ และประโยคต่อมาค่ะ สั้นๆเหมือนกันแต่น่ารักมากเลยค่ะ นั่นก็คือ My mom is special. My mom is special. โอ้แม่ของหนูเนี่ย วิเศษที่สุดเลย หรืออันนี้ก็ได้นะคะ I'm so proud to be your kid. I'm so proud to be your kid. หนูว่าภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะคำว่า proud P R O U D P R O U D proud ในที่นี้แปลว่า ภูมิใจนะคะ so proud so เอามาเติมไว้ข้างหน้า proud หมายถึง ภูมิใจมากนะคะ to be your kid ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่นะ มาต่อกันเลยนะคะ Mom, you are the best of my life. Mom, you are the best of my life. แม่ แม่คือที่สุดในชีวิตหนูเลยนะ แม่คือที่สุดในชีวิตหนูเลย You are the best. The best คือที่สุดนะคะ You are the best of my life. อีกสักหนึ่งประโยคแล้วกันนะคะ อันนี้ยาวนิดนึง แต่ว่าเผื่อท่านผู้ฟังอยากเปลี่ยนไปใช้อะไรที่มันยาวๆดูบ้าง เพื่อที่จะ challenge ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะท้าทายตัวเองค่ะ นั่นก็คือ You are a mother like no other. You are a mother like no other. Thanks, Mom. I love you. You are a mother like no other. Thanks, Mom. I love you. อันนี้นะคะ แปลว่า แม่เป็นแม่ที่ไม่เหมือนใครที่ไหนเลย ขอบคุณแม่มากนะคะ รักแม่นะ แม่เป็นแม่ที่ไม่เหมือนใครที่ไหนเลย ขอบคุณแม่มากนะคะ รักแม่ค่ะ เอาละค่ะ นี่เป็นประโยคบอกรักภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราสามารถที่จะใช้บอกรักคุณแม่ได้ แต่ไม่ใช่แค่บอกรักวันที่ 12 สิงหาวันเดียวนะคะ อาจารย์จินนี่เชื่อว่าวันไหนๆเราก็สามารถบอกรักคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าคนใกล้ตัวของเรานะคะ ใครก็ได้ที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่เรามีความปรารถนาดี ซึ่งกันและกันก็เป็นคนที่สำคัญในครอบครัวและในชีวิตเราแล้วล่ะค่ะ ก็ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกมีความสุขเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ Thank you so much for today. Bye.
ค่ะ วันไหนๆเราก็บอกรักแม่ได้นะคะ แต่วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมจะเป็นวันที่พิเศษมากขึ้น ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะ